สรุปข่าวเด่นพช.สุราษฎร์ธานีประจำเดือนตุลาคม 2563 นายนพรัตน์ ธำรงทรัพย์ พัฒนาการจังหวัดสุราษฎร์ธานี นำทีมข้าราชการสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมงานสดุดีเทิดไท้องค์ราชัน โดยมีหน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถาบันการศึกษา และประชาชน รวมถึงกลุ่มองค์กรสตรี โชว์การแสดงชุดสดุดีเทิดไท้องค์ราชัน ร่วมกับนักเรียนโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี 3 พช.สุราษฎร์ธานี ร่วมพิธีในวันสำคัญประจำเดือนตุลาคม 2563 วันที่ 13 ตุลาคม พิธีบำเพ็ญกุศลและพิธีน้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันที่ 21 ตุลาคม 2563 ครบ 120 ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วันที่ 23 ตุลาคม 2563 พิธีน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นายวิชวุฒิจินโต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ประดับเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพ แด่นายนพรัตน์ ธำรงทรัพย์ พัฒนาการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในฐานะเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นส่วนรวม และเป็นบุคคลผู้ที่ให้การสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสุราษฎร์ธานี สมควรให้ได้รับเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพ เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นกรณีพิเศษ ผู้นำครัวเรือนต้นแบบถ่ายทอดเคล็ดวิชาในโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม นายนพรัตน์ ธำรงทรัพย์ พัฒนาการจังหวัดสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้นายรังสิต ภิรมย์และนายวัฒนาศรีสมทรัพย์ ผู้นำครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ทำหน้าที่วิทยากรให้กับผู้ต้องขังจำนวน 100 คน ณ เรือนจำกลางสุราษฎร์ธานี เพื่อเปิดโอกาสให้กลุ่มนักโทษเด็ดขาดได้รับโอกาสในการประกอบสัมมาชีพภายหลังพ้นโทษ ตลอดจนเกิดความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตนได้ลงมือทำ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้อื่น ไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำอีก พช.สุราษฎร์ธานีเดินหน้าดำเนินกิจกรรมโครงการ 1 ตำบล 1 ถนนกินได้ปลอดภัยไร้สารพิษ ภายใต้การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้ใช้ประโยชน์จากพืชผักที่ได้ร่วมกัน เพื่อสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันตามวิถีพอเพียง โดยร่วมกันปลูกผักสวนครัวในพื้นที่สาธารณะ โดยดำเนินการไปแล้ว 51 หมู่บ้าน 44 ตำบล 17 อำเภอ ระยะทางกว่า 110 กิโลเมตร พช.สุราษฎร์ธานีขับเคลื่อนต้นกล้าเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์วิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้และสร้างเสริมประสบการณ์ตรง กิจกรรมนอกสถานที่ของนักเรียนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางสวรรค์ ณ บ้านนายโชติไทยเกิด ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10 บ้านบางเต่า ตำบลบางสวรรค์ อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นครัวเรือนตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล พช.สุราษฎร์ธานี มอบสิ่งของเครื่องใช้อุปกรณ์การเรียน ให้กับนักเรียนโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์สุราษฎร์ธานี ตามโครงการส่งเสริมความสัมพันธ์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ กรมการพัฒนาชุมชนประจำปี 2563 โดยมีนายนพรัตน์ธำรงทรัพย์ พัฒนาการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธาน โดยได้เชิญชวนให้นักเรียนหญิงที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป ได้สมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อจะได้นำเงินทุนมาหนุนเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพก่อเกิดรายได้ต่อไป นายนพรัตน์ธำรงทรัพย์ พัฒนาการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานเปิดงานพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์โอท็อปผ้าไทยและผ้าพื้นเมือง ณ ศูนย์การค้าสหไทยการ์เด้นพลาซ่า อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนพื้นที่ในการจัดแสดงและจำหน่าย โครงการพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์โอท็อปผ้าไทยและผ้าพื้นเมือง ได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ดำเนินการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ประเภทผ้าไทย ให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจำนวน 10 กลุ่ม ให้มีคุณภาพมาตรฐานสร้างมูลค่าเพิ่ม พบกับสรุปข่าวเด่นพช.สุราษฎร์ธานีได้ใหม่ในเดือนถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ